แม่วันนี้หนูมีเรื่องอะไรจะเล่าให้ฟังดูซิหนูได้อะไรมา ยุงเยอะอะไรนักหนาเนี่ย อุ๊ย ว่าไง ทำไม มันร้อน เอ้าแล้วนี่เอาของกินมาเล่นทำไมเนี่ย เอาไปเก็บในตู้เย็นนู่น มันคือสกุชชี่แม่ดูความ slow slow มากนุ่มด้วยอ่ะหนูหามานานมากแล้วหนูก็ไปหนีบได้ อืม แม่รู้ไหมหนูไปหนีบตัวเนี้ยจากตู้ที่คิดซูน่าเมกะบางนา แบบกว่าจะหนีบได้หนูหนีบตั้งหลายครั้งกว่าจะได้เนี่ย หนูรู้สึก proud มากเลยที่หนูได้อะแบบ เสียไปหลายครั้ง เท่าไหร่ หมดตังค์แม่กี่บาทเองแม่แค่ห้าร้อยเอง เสียไปเท่าไหร่นะ ห้าร้อย อีแก ถ้าหนูนูเข้าใจว่า ประเทศไทยมันร้อน ยุงก็เยอะ ก็ฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ด้วยเนาะ วันนี้แม่ไปแล้วโอ้ย ไปจัดการอีเกตก่อน โอ้ย เสียไปตั้งห้าร้อยซื้อข้าวตั้งสามมื้อ